ครับสวัสดีครับบัดนี้ผมกะตีมาลอง เกี่ยวกับเมืองขอนแก่นโดยเฉพาะ ถ้าผู้ใดอยู่เมืองขอนแก่นเกิดประมาณ 40 กว่าปีอ่าได้40 กว่าปี50กว่าปีจะได้ฟังเพลงขอนแก่นแดนคนงาม เพราะว่าเพลงนี้มันเกิดขึ้นในปีพศ2523อ่างานใหม่ของเฮาพศ22 เป็นงานอ่าอ่าเกี่ยวกับงานไหม พอดีพศ23 มีงานผูกเซียวอ่าเพลงนี้ของอาจารย์อ่าของอาจารย์ดอนเจดี หรือสวัสดิ์ที่ดอนเพิ่นแต่งไว้ ให้ลุงเลี้ยงชัยเป็นคนร้อง อ่า ขอนแก่นแดนคนงาม ถ้าฟังปุ๊บก็แล้วอ๋อเพลงนี้สิครับ อันนี้อยากให้อนุรักษ์ของเพลงขอนแก่นไว้ เกี่ยวกับงานไหม เอาเชิญครับ ไปขอนแก่นละไปกินข้าวเหนียว ไปผูกเตียว ไปเที่ยวงานใหม่ถึงบนเดือนหก เที่ยวบุญบ้องไฟไผบอกเคยไปสิบ่เห็นแก่นคอน ไปขอนแก่นไปชมบึงงาม ริมฝั่งน้ำมีสาวแก้มอ่อนนั่งอยู่ชายลายเคียงคู่สลอนเป็นตาอ่อนสอนมางามลายแท้นาง สาวขอนแก่นเป็นคนใจดีหากน้องพี่บ่มีจืดจาง สาวขอนแก่นสดสวยสำอางภายใดเห็นนางบ่อยากหนีไปไสไปขอนแก่น ไปกินลาบก้อยส้มปลาน้อยก้อยปลาซิ่วใหญ่อ่อมหอยแกงเห็ด ลาบเป็ดลาบไก่สนุกถึงใจถ้าใครไปเมืองขอนแก่น ต่อฮักสาวขอนแก่นเลยนะขอเด้อต่อเลย อ้าวฮักสาวขอนแก่น ไปทั่วแคว้นแดน โอลาเนอโอลาแต่ครับ
เอาละเพลงเกี่ยวกับเมืองขอนแก่น
ครับเพื่อนขอนแก่น
อ่าแต่เมืองขอนแก่นมันอีกเพลงหนึ่งเด้
อ่าขอนแก่นมีอีกเพลงหนึ่งอ่าแต่ว่าเป็นเพลง
ของอันแก่นนครไหมอัน
อ่าเพลงเพลงของสุเทพก็มีอยู่ครับ
อืมของก้องเพชรแก่นนครไหม
โอโอละเนอเพลิน
มันสิมี
ของก้องเพชรแก่นนครไหม
ใจ เออผมเคยได้ยินเลย
เอของ
แนวใดพ่อ
เออผมลืมเนื้อมันมวนเถอะเด้อาจารย์
อืม
เขาเขาเฮ็ดขึ้นมาใหม่เจ้าว่าผมลืมเนื้อมัน
ติ อืมที่เกี่ยวกับเมืองขอนแก่นน่ะ
วางเลยบุ
แต่ว่าสองเพลงก็สุดยอดแล้วล่ะ
ทำนองดีดีทำนอง
สุดยอดแม่นบ่
ครับสุดยอดแล้วครับคำว่า
ดีดี
คักแล้วแม่นบ่
หลายๆมันก็หลายหลาก แต่ว่าก็เฮาเอาตัวที่เฮา
อืม อืมๆยิ่ง
อ่าคนได้ยินหลายๆ
กันเสียวจริงๆ
นี่ยิ่ง
ครับ
จังๆของไพวันลูกเพชรพู้นแหล้ว
ติ
ครับ
เลอลือเมื่อยามได้มาโอ้ขอนแก่นนี่นะ
คือพ่อไอ้
บึงแก่นนครงามยิ่ง
คือพ่อนิราศเมืองขอนแก่นเนาะ
เออนิราชนั่นละอาจารย์ผมบอกอยู่น่ะ
นิราศเมืองขอนแก่นนั่นน่ะ
นิราชเมืองขอนแก่นของไพวัน
ครับ ครับครับ
อื
เมืองนี้มีความร่มเย็นสุขอุราเมื่อเห็นบึงแก่นนครงามยิ่งตึงใจนี่โอ้
ม อาจารย์ประมงคลร้องได้บ่เพลงนี้
ย
บ่ได้ครับบ่บ่บ่เคยครับบ่เคยได้ยิน
บ่เคยได้ยินบ่ของไพวัน
คันคันอาจารย์แจะอันออกมามันสิมีอยุ่นบ่
ครับครับ
มีมีมี
นี่อาจารย์แจะไว้มือรุ่นแทะทองออกมา
ได้ได้ครับครับครับ เฮาเอาเกี่ยวกับขอนแก่นของเฮา
อื
อ่าขอนแก่นของเฮาฟันเพลงเอ่อมันก็มีเพลงสุเทพวงศ์กำแพงอันหนึ่งเกี่ยว
ม อืม
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับอีสาน
อืมอืม
เกี่ยวกับอีสาน
โอ้โอละเนอเที่ยวไปทั่วแดนอีสาน
เออจังหวะ ครับจังหวะลำวงเลย
อื
อืมอืม
ม
ครับครับ
เอ้า ลาพี่ลาน้องไปก่อน เดี๋ยวจังพ้อกันในคลิปต่อๆไปครับ
ครับ
อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ด้วยครับ
เอา
ครับ ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ